เฮ้ยกันกันเองมีเครื่องดันไหมเครื่องดันอ่ะเครื่องดัน
สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Build A Boat
ใช้ใช้สูตรแบบเก่าอ่ะเอาเครื่องดันมาแปะไว้ตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็
โดยที่เรา จะทำ quest เราเอา quest ฟุตบอลก่อน
กัน ขอ jetpack หน่อย jetpack jetpack
เรามีอยู่นะถอยถอย
jetpack ขอขอ jetpack เอออันนั้นก็ได้ jetpack ก็ดันได้เหมือนกัน
น่ะพื้นนายอะ ไอ้เงี้ย ไอ้กีวี ไอ้เงี้ยอยู่ก่อน
นะแล้วก็ดัน อุ้ยปล่อยมันปล่อยกันปล่อยอีกปล่อยอีก ไม่ถึง
เนี่ยเองอะไปเปิดอยู่ปิ
เฮ้ยมันกิ้งมันกิ้ง
แต่มันเตะได้นะมันเตะได้
เฮ้ยมัน
มันเตะเข้าได้ช่วยกัน
เฮ้ย มันเบี้ยวออกไอ้กัน
แปะนี้อยู่เอามา เดี๋ยวไปแปะเงิน
กันเองเองเองเสก jetpack ดิเองเสก jetpack แล้วเองก็มาอยู่ใต้บอลอ่ะอะไรก็กระโดดเอามันจะพุ่งเลย
เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราแปะเงิน
เร็วๆไอ้กันเราจะโดนวัดท็อปอยู่แล้ว
เรามาแล้วนี้เรามาแล้ว
อะไร น้ำยาตัวใหญ่ น้ำยาช่วงคริสต์มาสอะเรามีหาไม่ได้
โอ้ยนี่ มันไม่ไปเอ๊ะนี่
เออ
มันจะยากอะไรกันนะเราก็แค่พาเพื่อนมันมาฉี
เออว่าฟุตบอลอีกอันหนึ่ง
เอ้าแต่มันจิ๋วอะ
เออไม่เป็นไรอันนี้ก็ดันได้ เอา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  เราบอกเราบอกวางไว้ตรงนี้เราบอกเราวางไว้ตรงนี้ ลบอันนั้นออกอะเราวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เรายืนอะเออนั่นแหละเดี๋ยวเตะเองแม่นแม่น
งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นตัวจิ๋ว บวกลานี้ และจิเจ๊แพะมันจะพุ่นเลย
ก็บอกให้ติด jetpack แต่แรกแล้ว
เอ๊ะ เอาใหม่อันนี้
ขอด้วยการเราขอด้วย
แปะเอาใหม่ เรามีนี่มันทันในได้บ้าน
ไหน
นี่เดี๋ยวยืดเองนะเราออกเดี๋ยวเราทันเอง
การมีบล็อกกาวไหมเออลืมว่าบล็อกกาวติดไว้กับเพื่อนไม่ได้
เองจะอยู่กาวเดี๋ยวทันเอง
โอ้ลืมมันมันใช้ได้แค่บล็อกกาวอ่ะ
เดี๋ยวทันเอง
ร้อยสามสิบสองบล็อก เอ้ยเราทำ quest ทั้งหมดแล้วก็ซื้อจรวดเลยดีกว่า ยาวๆนี่ยาวๆยาวๆกันเบี้ยวมันเบี้ยว
ไม่เป็นไง มันเป็นศิลปะไม่ต้องการเหตุและผล
แล้วมันก็ออกข้างเฮ้ยไปเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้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  แต่ประดันแต่ประดันฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวมันกิ้งเออได้ได้
เดี๋ยวเราช่วย
ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
เย้
go
เราดีใจมากเราเลยกระโดดศูนย์
ต่อไป quest เลย อันนี้แม่ไอ้ quest
เค
ไป
นี่เป้าหมายง่าย ง่ายมาก
เป้าหมายโอ้
เอ๊ะ ไม่ง่ายแล้วนะ
มันใช้ jetpack ไม่ได้ กันมีลูกโป่งวะเอาลูกโป่งเลยก็บินขึ้นไปเลยเอาลูกโป่งบินขึ้นไปชนมันอะ
เรากระโดดได้แต่มันไปไม่ถึงเลย
ไม่ไม่กันเราเคยทำเองวางเก้าอี้อะแล้วเองก็ติดกาวไว้กับตัวเองแล้วเองก็ติดเออลูกโป่งไปอะ
นี่หรอ เองก็ทันชีโอ้ยอย่าฟีเรา เราตัวจิ๋วนะจะอันเดียวพอ เย้นี้ทันตามเร็ว
เราไม่มีเราไม่มี jetpack
งั้นเองลองใช้นี่นะ
เออเดี๋ยวเราปาเดี๋ยว
มันน่าจะใช้ได้
เดี๋ยวเราปายาใส่
นี่อันนี้น่าจะใช้ได้
บอกแล้ว
เอ็งขึ้นไปดูสิ เอ็งใช้มัน
เออก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย
ได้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 ออกทะเลเนี่ยกัน
้ เอาเควสต่อไปเลยเควสนี้ง่ายง่าย
ตาย ต่อไป quest มังกรเลยไหม
มันกรโอ้ง่ายไป
เอาปืนใหญ่ระดมยิงมัน quest อะไรได้ตังค์เยอะสุดอ่ะ อ๋อ quest พัดลม quest แฟน
ไอ้นี้โละบอโละบอทิ้ง
โอ้อีกกัน
อ้อยอ้อย
ตาย ตายคู่เหรอ รอบนี้ก็สูตรคล้ายๆเดิมเลยกันเปลี่ยนแค่เอาเติมเติมไอ้เทอร์โบเข้าไปอ่ะ
ไม่ อันนี้เราลองใช้แล้ว เราจะใช้ปืนอีเตอร์ มันต้องใช้ได้แน่
คำมาปาคำปัตตาคำ
ทำไมมันเฉียเวลาปีนจำเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย นี
อ่ะ
่
อื้อหือ
อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยเฮ้ยจะเกือบได้นะ
เออ มันต้องมันต้องเอาคนไปด้วยหรือไปได้แค่ของหรือเอาของไปอย่างเดียวก็ได้
เมื่อกี้มันกินเราเกือบได้ เฉียเวลาปีนอ่ะ
เอาคนไปเอาคนต้องเอาคนไปด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เรามีของไหนอ่ะ
เปิดเทอร์โบ
เราจะไปลุใช้
เอาไว้ อือหือ ไม่ยอมกิ้งลงไปอะกัน
เราลองใช้ลูกโป่งมันนี้
กันดันเราไปเลยกันดันเราลงไปหน่อย ให้ขึ้นมาดันดันดันเราเลย
เอ็มไม่ปิดแองเชิลอ่ะ
ติดแล้วติดแล้วดันลงไป
มันไม่ได้มันติดบล็อก เอ็งใช้อะไรไม่รู้ตี
ไม่ติด ลองดูนี่ เฮ้ย มันไหลไม่ได้อะแต่แต่แต่ ไหลมาเลยพุ่งเลย อ้าว
แปะนะมันไม่ไปอ่ะจนใจนะเกิน แปะกินยานั้นนะก่อน ยา ยาจะเป็นนะ โอ้ย
ไปเลยกัน
โย
<coughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดลูกโป่งฮะ
ถ้าเอไม่อยู่
ลงมาก่อนได้กันลงมาก่อน ไปไปไกลจัง
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว โอ้ยโอ้ยโตะโตะ
<laughs> เราเห็นสตาร์กรรมนี้แล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บแผลอยู่แล้ว
การโดนตอกไอ้การเจ็บเลยไอ้การโดนตอกไอ้การเจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
เราจะขยายตรงนี้
อ้าวตายแล้วเหรอ
เปล่าเราได้ทำการแตะขยายตัวเอง เราจะใจเจ๊แพะ
อ๋อมันปิดไม่ได้
ไอ้นี้ เอ็งจะโกะเอิญทำไม
โอ้ไม่นะทำไม quest นี้มัน <laughs> ไอ้การไอ้การขาด่วน
ใช่ ขาล้วน
กันขา เอ้ยมันต้องเป็นเราไม่ใช่เราที่ขาด้วนกัน เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปขาด้วนนะ เอ้าเฮ้ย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 เอ้า
มันต้องตอนลงไปในทะเลด้วย
ไฟแรงจัดเลยตาย
ขาเรานิกีวี่เอาขามาต่อเลย
เลยตอนนี้เลยไม่มีขาใช้เลยกัน ติ้วติ้วติ้ว
นี่เรามีวิธีแล้วเราก็แค่ติกาวและเดินลงไปเราก็ใช้ลูกโป่ง
กันดันเราลงไปหน่อยได้ปะ
เราทำหมดทุกเควสเลยนะแต่เรายืน นี่นี้เราจะกินนายกนั้นน่ะ นกควานอ้วน
กันดันเราดันเราลงไปหน่อยเองดันเราลงไปได้ปะ
เอ็งเอาไหม นี่เอ็งเอาไหม เอาล่ะพื้น เอาใหม่เลยอ่ะพื้นนะ
ดันเราลงไป
เอ็งหนับพื้นกินนะ กินได้ กินใหม่
กินไปแล้ว ดันเราลงไป
เอ็งทำไมเอ็งหัวโตอ่ะแต่เหมือนไม่มีสมองไง ไอกีวี
อืมกาวอร่อยจัง การดมกาวไอ้การดมกาวไอ้กัน เอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
นี่ตามมาเลย
กระดอใหญ่ กระดอใหญ่ อุ้ย
เอา
เอ้า
เย่ผ่านแล้วง่ายมาก
อ๋อเออจรวดเราพุ่งเข้าไปโอเค
ไม่เราพุ่งเข้าไปทันอาหะ
เอ้าเหรอนึกว่าจรวดพุ่งเข้าไป
เอ็นดู <coughs> โรบอทิ้ง
ต่อไป quest เลย
เควนี้ แล้วต้น ขึ้นไปแกะเกาะขอบฟ้า
quest quest เลย ก่อนมีอีก ง่ายๆ quest quest ก่อนมีอีก
วิธีแนะนำให้ย่อส่วนเนี่ยใช้เจ็ตแพ็คแต่เจ็ตแพ็คก็ใช้ไม่ได้ ช่วยแล้ว
มันดูยังไงก้อนเมฆมายังไม่มาเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยมันมาแล้วกันมันมาแล้วขึ้นไปเลย
ก่อนจะให้ขึ้น ให้เราทำตัวให้ได้ก่อน
เฮ้ยก้อนเมฆมาแล้วจริงๆ เมื่อกี้เราไม่ได้เลย ตายก่อนแว่นควรอยู่แล้ว
ฟิ
อ้าว
ว
ไปไปแต่จรวด ไม่ได้การแล้ว มัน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 กิ้งอ่ะกันมันขึ้นไปแล้วมันหมุนอ่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เนี่ยมันเอียงอ่ะมันเอียง ไปแล้วอ่ะก้อนเมฆกันไปแล้ว
เราจะปีนไหนเอาอยู่
อ้าวเอ็งเรามาตกบ้านใครวะเนี่ย เอ้าเรายังไม่อยากเริ่มเล่นมันเรามันพาเรามาทำไมกลางทะเล
โอ้ย
เฮ้ยกันเมื่อกี้เราเข้าเส้นชัยเหรอ
ช่วยด้วย นี้
โดนกล่องพอดีเลย
เรามีอีกวิธีหนึ่ง
ทำไม
เราก็ทำมะไปเลยสิ
เออจริงด้วย ลืม ลืมว่ามันทำบั๊กลืมว่าเกมนี้มันมีบั๊ก
ไม่มันคือเขาไม่เรียกว่าบะมันคือประโยค
มามาเราเราจะทำบั๊กแค่นี้ การการเอ้ยแต่เราไม่มีกาว การขอ candy ตัวเล็กอะลูกอมลูกอมตัวเล็กอะ
ชนน้ำหน้า เอาอย่าพึ่งนะตัวใช่ไหมแปะนะ อย่าพึ่ง
ไม่เองจะปรับให้เราหัวโตเราไม่เอาหรอก
ไม่เราไม่ปะให้เอ็นหัวโต เอ็นกินได้เลย
ไม่อะ เองลองเองลองกินให้เราดูดิ
มันปะเลอะขี้เกียจกินโชว์
เนาะอะไรเนี่ยกินแล้วโตขึ้น
ไอ้กีวี
อะไร
เอาออกไปเอามาวางในเที่ยวเนี่ย
เอาไปแทงสูตรเองอะ บล็อกกาวมันซื้อไม่ได้เหรอ
มันต้องชุน
มันสุ่มได้อย่างเดียวอะ บินกันไหมกัน
เอ็นมันติดขาเอ็น มันหนะ
เดี๋ยวช่วยดัน
มันไม่มีวิธีแล้ว โดยที่มันจะมีวิธีเดียว กี่สามสี่ห้าวิธี
มันจะขึ้นไปได้ยังไง
ถอยนันนี้
เอ็งขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปตาม
มันมายันก็ไม่
ลองไปดูดิ
เออ ไม่ไปไหนเลย
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
เออ
โอ้ เออเออเออไอไอใช้ใช้ jetpack ไปยังสูงอีก
เจ๊แพะมันไปไม่ได้อะ
เนี่ยไอไอเนี่ยตอร์ปิโดเนี่ย ตอกตอร์ปิโด โดนตอกตอร์ปิโดแล้วแน่
ถ้ากระโดดจะเป็นคลื่น
การมันมีเด็กแว้นอยู่แถวบ้านเราอ่ะมัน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 เบิ้ลท่ออยู่กันเองเห็นไหมอ่ะมันกระพริบเลย
นี่ไงเราเดินได้แล้วนี้ นี้เราขอไปก่อนนะ
การมันมีเด็กแว้นมาแว้นมาแว้นแถวซูนบ้านเราเนี่ย
ไม่ เราจะไปแล้วโอ๊ยมีพลังงานบางอย่างทันที่เราโตเอ็มมาด้วยกันชี
เออเดี๋ยวเราไป
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเราจะกินยา
เฮ้ยมันมาแล้วกันก้อนเมฆมาแล้วเมื่อกี้ แล้วมันก็น่าจะไปแล้ว
โอ๊ย
ถ้าเรามีลูกโป่งก็ได้ง่ายขึ้นเยอะเยอะเลยเอ้ยลองสุ่มดูดีไหมสุ่มจะได้ลูกโป่ง
ทำไมเอ็มไม่บอกเราให้ใช้ลูกโป่ง
เอ้า
เนี่ยเอไม่รู้เลย
นี่กูเองใช้
เนี่ยใช้
เดี๋ยวตอกที่นาอยู่เลย
บอกให้เราใช้ลูกโป่งตั้งแต่แล้วก็จบแล้ว
เองไม่ถามเอง เฮ้ยเราได้กาวแล้ว
ลูกโป่งอันเดียวมันไม่พอมันต้องเยอะๆ
โอ้โห เอาไปสร้างบ้านเลยไหมกันถามจริง อ่ะทำไมเองขึ้นไม่ได้ทำไมเราขึ้นได้อ่ะดู เราก้อนเมฆมาแค่นั้นแหละ โอ้โห บอลลูนชัดๆมันไปด้านไหนวะเมฆเมฆมันไปด้านไหนเมฆ
เย้
เราไปเร็วกว่าเองอีกกัน
ไหนเอ็งใช้อะไรไป
บั๊กไง
เอาทำไมเมื่อกี้เราทำไม่ได้
มันหายไปไหนแล้วไปไหนแหละ
นั่นนั่นมันไปฝั่งนั้น
วังนี้
นี่โอ๊ย
บินหา
เราต้องรอมัน
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเข้าไปหาเมฆ ได้ละ
เย่เย่บอกทิ้งเลย
easy โบ easy โบ
เหนียวมา
เราใช้งบไปแค่สามสิบห้าสามสิบห้า coin เองไอ้สามสิบห้าทอง กับ quest เนี่ย
มาแล้วเควต่อไปโอเคไอ
quest ต่อไปเหรอ quest กล่องไหมเอ้ยไม่ quest น้ำแข็งไหมน้ำแข็งทำน้ำแข็งกัน้
ได
มาน้ำแข็งทำ bug เหมือนเดิม
บาเอิญนี่นี่บาเอิญได้
<laughs> ใช่มันทำได้ เราก็จะทำ
คินี้ขี้เกียจตักอะไม่ตักนะเอาลนช่อนเลย
เอ็งอัดเราเอ็งอัดอยู่เหรอ
ใช่ แต่เฉียนเรา ช่วยด้วยเฉียนเรา เหมือนคนป่วยไหม
เอ็งไม่บอกน้องถึงไหนวะ
เอ็งคิดว่าเฉียนเราเหมือนคนป่วยไหม
บ๊ายบายแล้วไปละ บาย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 โอ้โห ถ้าเองใช้ถ้าเองทำการมิววิ่งเป็นเวลา หนึ่งเอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเองเองจะได้พลังซูเปอร์มิววิ่งมาเองรู้ปะ
เอ็งคิดว่าแขนของเราป่วยไหม
ก็คือเองต้องเหลาฟางตลอดเวลา
เขียนเราเหมือนคนป่วยไหม
ฮะ เหมือนอยู่
ก็เราป่วย
เราถึงเราถึงเส้นชัยแล้วกัน
เราก็กันนำไป
ร้อยถึงละ
ด้วยความเร็วหนึ่งกิโลเมตร
easy โบ
ต่อหนึ่งวินาทีโอ้ย
easy โบแล้วเลย
มันแหวนหนักนี้
easy โบจัด
โอ้ยมันแหวน
เอ้าทำไมเราไม่ได้ท้องอ่ะ
เพราะมันไวเกิน
อ๋อเนี่ย easy โบอ่ะเราได้แล้ว easy โบจัด easy โบจัด
เอ็งเห็นเราไหมเรากำลังโหนหลอนหลอนอยู่
โอ้ยโดนกล่องหนีบโดนกล่องหนีบ เนี่ยมาละ
เราจะไปเก็บก่อนแล้ว
เฮ้ย ต่อไปต้องเควสอะไรดิ
อย่าพึ่งเราเก็บก่อนก่อน
เฮ้ยการมันมีด่านสังมีด่านสังกะสีอยู่อ่ะพาเราไปเอา ไอพ่นสีแดงได้ปะ
ยืมวิธีแล้วอะ
เออเดี๋ยวเรา search ดูทู
นานกันชักทีไม่เอาเควให้เข็ดก่อน
ไม่เดี๋ยวมันหาย quest ทำตอนไหนก็ได้
มันไม่หายมันหาเจออื่นเจอเราเจอบ่อยจะตาย
เออ
อะคิดอยู่
quest กาวไหม quest กาวกาวกาว
ยากโอเคนี้ดีกว่าง่าย
มังกรเลยเหรอ
ด้วย
เองจะไม่ให้เรารู้ได้ไงเมื่อกี้มันบินผ่านหน้าเลย เตรียมปืนกดยิงมาเลย อยู่ไหนวะ
ใช้ปืนกลไม่กี่นัดก็แตก เอ็งจะใช้ปืนกลให้ยุ่นยากทำไม
มังกรหาย เนี่ยมันมาแล้วกัน ฝั่งนู้นอะเห็นอยู่แป๊บๆเลยเออขอบคุณต่อต่อบันไดให้หน่อย นั่นแหละเออนั่นแหละ
เนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ชนะการกินมังกรเอาไว้ เพื่อไม่ให้มังกรมันหนี
แล้วเราก็จะอยู่บนนี้แล้วก็ปืนใหญ่ของเรา
เตะปืนไหนเว้ยปืนยีปืนเนี้ยยี
มันอยู่ไหน ไอ้มังกรนะแล้วจะจับมันไปทำลาบก้อยมันก็ให้กระปอมยักษ์ อ้าว เดี๋ยวไม่งั้นถ้าถ้าเองจะบินเดี๋ยวติดเก้าอี้ก่อน ไปบินไปหาเลยบินไปหาผัว นี่มังกรนั่นไอ้ไอ้จิ้งเหลนไฟ
เออ
นี่ไอ้จิ้งเหลนไฟ
หยุแปะนะมันกรมันนี่ชี อึ
ตายไหมนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ตายไหมนะ อ้าวเฮ้ยปืนใหญ่เราหายกัน
แปะนะ
แล้วมันเล็งเราอยู่คนเดียวเนี่ย
มันกรอยู่ไหนมันกรเนินอยู่บนนั้น
กันอยู่นิ่งดิ
นี่แน่เราตึมมันกรแน่แล้วนี้ยิงปืนใหญ่ใส่มันเลย
ปืนใหญ่มันติดปืนใหญ่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราตึมมันกรให้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันไหนมันไหน เออ
<laughs> นั่นแหละระดมยิงมันกัดตายเนี่ยไอ้กัดกันกันไม่ได้หรอกอ้าวเฮ้ยมังกรกัดเรากันเฮ้ยอ้าวมันอยู่ใกล้เรางี้ยิงดิ ยิงลักยิงยักษ์ ร้อยมังกรตายยังวะยัง
ตายอันไม่
กันเราโดนมังกรลาก
มันโดนเราตึงอยู่ เราตายแล้ว
เราโดนมังกรลาก
เดี๋ยวเราช่วย
เราเราตึงมันหรือมันตึงเราเอาดี
ไม่รู้
โอ้ยเราโดนลากเราเรากระตุกข้ามา
งั้นเราจะใช้เรือกู้ชีพอันนี้น่าจะได้
มันจะตายแล้วกันเร่งรีบมารับเราก่อน
เราใช้เดี๋ยวเราออกไปนะ
โอ้สาวปืนใหญ่ยิงมันจะตายแล้ว <laughs> มังกรหรือหมาวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่นิ่งๆอ่ะกัน
เรามาแล้วนี้
อยู่ด่านแรกอ่ะโซนแรกเลย มันยืนอยู่นิ่ง
เรามาแล้ว
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราทำ quest ไปด้วยเลยกัน quest ในห้องสมุดอะ แดง น้ำเงิน เขียว
แดง
ชมพู เหลือง เอ้ยเหลืองผิดอัน
มันกอมันเนาะเป้าหมายไปหาเองเราใช้ปืนกลยิงมันเทียวเหมือนมันจะแตกแล้วนะ จริงๆอะถ้าปืนกลนมมันเทียวอะมันแตกเลย นี่ออกมาแล้วอย่างต่อไปเราจะต้องไปจบเรื่องนี้ด้วยการไปถึงจุดหมายหรือเปล่าเราไม่รู้ นี่ออกมาเรารอเองอยู่ข้างหน้า นี่ นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกมา
อะไรอยู่ฐาน
หรอเรายิงปืนกลนะเอี้ยวมันแตกเลยงั้นเดี๋ยวเราไปจบเรื่องนี้ก่อนนะ เอ๊ะเราตายน่าจะง่ายกว่า
เฮ้ยเรามีสามพันแล้วสามพันอีกอีกพันเดียว
เฮ้ยใช่ยัน
เสร็จแล้ว
โอเค
มังกรอะตายแล้วแต่ quest เหลืออีกสอง quest อะ
อ่ะเอานี้ก่อนก็หนูเบาะนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ลัคกี้บ็อกกับกาว
เบาะกาวเรือนอะหาตรงไหน
กันเอา jetpack มาดิเสก jetpack มาดิ เออมา
หนึ่งอันเดียวนะ เดี๋ยวใช้บัตรนี้
มันคลิกไม่โดน เรียบร้อย ต่อไปอยู่ตรงนี้
ตอนไหน
มันช้าจัดเลย ต่อไปอยู่บนเสาธง
โอเค เอ็นเดอะแบก
จำได้ แต่ไอ้ quest แต่ไอ้ก้อนสุดท้ายน่าจะไม่ผิดนะ อยู่ด่านแรก
ใช่ อยู่ด่านแรก อยู่บนกำแพงด่านแรก
ใช่เหรอ ไม่ใช่มันเปลี่ยนแล้วเหรอ เฮ้ยเออเราจะถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
ล่าสุดอะเราเคยเล่นนะ มันไอตรงนั้นอะมันหายไปแล้วเว้ย โอเค นี่บอกแล้วเขาปรับใหม่
ปะไมอยู่ไหน
เนี่ยเขาปรับใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บตรงนู้นแล้วเก็บแค่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
หรอ แปลว่าเกะอยู่ที่ฐาน
อ่ะ quest สุดท้ายแล้วก่อน
นะกี้บล็อกโนบล็อกทิ้ง โนเจ็แพะ
มันน่าจะยากสุดแล้ว
โนเจ็แพะอย่าพื้นวาน
ลบแล้วลบแล้วเมื่อกี้วางพี่รู้ตอกสุดๆสุ่มเหตุการณ์
อ่ะ เรามีเพื่อนเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาใหม่ด้วย
โอ้โห มันจะไม่หายนะกว่าเดิมใช่ไหม
ไม่เหลือ
ว่าละ
เรากดเลื่อนให้มันไปถึงตัวเดียวก็ได้นะ ถอยนี้
ทำบั๊กทำบั๊กไปกับมันเลยได้ปะวะ
เอ้ไม่
เราไปกับมันเนี่ย
เราหาอย่างอื่นมาดีกว่า เราเฉดบ้าน เนี่ยเราจะเอานี่เชื่อนกับมัน
กันเองเอาลบออกกันลบออกกันลบไอ้ตรงแท่งๆนี้ออก
มันน่าจะไปถึงไม่เนี่ยนี้เราพร้อมไปแล้ว
ลบออกให้หน่อยกัน เออเออก็ได้ก็ได้แป๊บนึง
เย่เย่เราจบคลิปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้หรอกยังเราเราคิดว่ายังไม่ได้หรอก
ได้เราออกเลย
เอ้าเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเนี่ย
พวกเราคือ พรมที่ฉมอนใน
พวกสมองโต สมองที่โต
ชมอนโต
โอ้
แต่ความคิดไม่มี เย่
โตแต่ตัว
เย่จบคลิปแค่นี้ดีกว่า บ๊ายบายนะทุกคน นี่แหละวิธีทำเค้กทั้งหมด ใครไม่มีของก็ไม่ต้องทานอร่อยเย็น
ยิ่งโดน
บ๊ายบาย
เออเราไปจอยกรุ๊ปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย บายบาย